สวัสดีครับแฟนหมัดมวยก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับพร้อมมวยเด็ดเน้นๆสองตัวนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับ นัดประจำวันพุธที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ก็ก่อนจะไปรับฟังก็ฝากช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์วิจารณ์สดทุกวันนะครับ หรือท่านไหนมองหามวยพักยกนะครับแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับ เรามีครบจบในที่เดียว มาเข้าสู่ทัศนวิจารณ์ศึกมวยไทยพลังใหม่กันเลยครับ คู่ที่หนึ่งครับยอดเพชรบูมเด็กเซียนนะครับ พิกัด หนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์นะครับชั่งได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ด นะครับลด ศูนย์จุดเจ็ด พบกับ เพชรชัยนาท เพชรสีทองยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเก้า ลด ศูนย์จุดเก้า ยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหลากหลายนะครับเป็นมวยจังหวะวงนอกฝีมือ ส่วนเจ้าเพชรชัยนาทเป็นมวยเข่านะครับวงในล็อกรัดฟัดตีขวางหน้าลันแทงนะครับ คู่นี้ชอบไปที่หัวจิตหัวใจครับของยอดเพชรโทบูมเด็กเซียนนะครับ อาวุธจะออกได้แม่นออกได้หนักกว่าคู่ที่หนึ่งออกซอบไปที่ยอดเพชรโทบูมเหล็กเซียนครับจะเอาชนะคะแนนเพชรชัยนาทเพชรสีทองยิมไปได้ครับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างจอมใจนักสู้ยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสาม ลด ศูนย์จุดสาม นะครับพบกับคาฤหาสน์ซอห้าพยัคฆ์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง จอมใจต่อยมวยมาร้อยกว่าไฟนะครับจอมใจเป็นมวยพันบูนะครับเตะขาต่อยหมัดอาวุธหนักแรงทุกลูกนะครับ กระลูกมวยการผ่านมวยไล่เปรียบ ส่วนเจ้าคฤหาสน์นะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมอาวุธครบเครื่องนะครับ ดูว่าวันนี้ได้สูงได้ลอยนะครับคู่ที่สองวันนี้ออกซอกไปที่คฤหาสน์ซอห้าพยัคฆ์ครับดูว่ารูปร่างได้เปรียบนะครับยกหนึ่งยกสองไม่หลับไม่หล่น ดูว่า ปลายปลายดีกว่าแน่นอนครับคู่ที่สองออกซอกไปที่คฤหาสน์ซอห้าพยัคฆ์จะเอาชนะคะแนนจอมใจนักสู้ยิมไปได้นะครับ มาถึงคู่ที่สามรองคู่เอกนะครับพฤหัสน้อยสอสมหมายร้อยสี่สิบปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ลด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ พบกับสิทธิศักดิ์สอประสบโชคนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าจุดเจ็ด ขาด ศูนย์จุดสาม พฤหัสน้อยเป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย วงในมีป้ายหน้าขวางหน้านะครับ แข็งแกร่งแข็งแรงต้นได้ปลายดีนะครับส่วนเจ้าสิทธิศักดิ์เป็นมวยเข่านะครับเปิดเกมบู๊สู้ดีนะครับ คู่ที่สามรองคู่เอกวันนี้ผมออกซอบไปที่พฤหัสน้อยสอสมหมายนะครับดูว่ามวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธออกได้แม่นออกได้คมนะครับ ออกซอบไปที่พฤหัสน้อยสอสมหมายครับจะเอาชนะคะแนนสิทธิศักดิ์สอประสบโชคไปได้ครับคู่ที่สาม มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการ ศิลาเงินล้านนามอเตอร์ไซค์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง นะครับ พบกับสตางค์ทองซอห้าพยัคฆ์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยสามสิบจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง นะครับศิลาเงินเป็นมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวานะครับ บูสู้ดีนะครับส่วนเจ้าสตางค์ทองเป็นมวยขวาเข่าในครบเครื่องนะครับนอกได้ในดีชื่อชั้นการฝันมวยวันนี้อยู่ที่สตางค์ทองนะครับดูได้เปรียบคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการวันนี้ออกซอบไปที่สตางค์ทองซอห้าพยัคฆ์นะครับ จะเอาชนะศิลาเงินล้านนาวอเตอร์ไซค์ไปได้ครับดูว่า กระดูกการผ่านมวยอยู่ที่สตางค์ทองนะครับ เข่าในเหนียวออกซอบไปที่สตางค์ทองครับคู่ที่สี่มาถึงมวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆวันนี้นะครับ ตัวที่หนึ่งครับชอบไปที่ พฤหัสน้อยสอสมหมายนะครับ ตัวที่สองชอบไปที่สตางค์ทองซอห้าพยักนะครับมวยรักมวยชอบสองตัวเน้นๆนะครับก็เอาไปกดเดทกดพักยกกันได้ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับเราวิเคราะห์วิจารณ์แบบอ้อมไม่อ้อมค้อมนะครับ ตรงไปตรงมา หรือพิเศษท่านไหนอยากได้มวยเด็ดหรือวิเคราะห์วิจารณ์สดพร้อมฟังมวยหูนะครับ กดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ หรือแอดไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับ เรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันนะครับ วิเคราะห์วิจารณ์สดพร้อมมวยเด็ด แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ กับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำวิเคราะห์สืบลึกทุกมุมมวย วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ